ทำ pattern ในคอมแล้วปริ้นออกมาเป็นกระดาษ A สี่ เอามาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ได้นะคะ ในคอร์สนี้เลยเบนเปิดคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สนี้สอนตั้งแต่ pattern พื้นฐานนะคะ การสร้าง pattern ด้วยมือ มา ด้วยมือแบบนี้ จากนั้นเราก็นำมา นำมาเข้าโปรแกรม เอ ไอ นะคะนำมา place ในโปรแกรม เอ ไอ จากนั้นก็ มีการวัดขนาดให้เท่าจริงทำ เป็น pattern ขนาดเท่าคนจริงนะคะให้ขนาดเท่าจริง มีการเกรดไซส์นะคะ จากนั้นก็สามารถส่งไฟล์ เราสามารถส่งไฟล์ข้ามทวีป ส่งได้ทั่วโลกนะคะ ส่งทางอีเมลหรือแม้กระทั่งสามารถนำไฟล์งานของเรานะคะ ไปขายใน เว็บไซต์ต่างประเทศ เพื่อให้เขาดาวน์โหลด อาจจะอาจจะเป็นเว็บไซต์ของเราเองก็ได้นะคะ สร้างเว็บไซต์เองหรือหรือไม่มีเว็บไซต์ก็ไปฝากขายในเว็บไซต์ที่เขาให้ฝากนะ จากนั้นก็สามารถดาวน์โหลดไปได้เลย เป็นเป็นสินค้าที่ สร้างครั้งเดียวขายได้ตลอดไปนะคะ เป็น passive income รูปแบบหนึ่งนะคะเพื่อนวาดรูปไปด้วยนะคะ สอนวาดรูปด้วยนะคะ โปรแกรม เอ ไอ ค่ะ เป็นโปรแกรมฟรีและเป็นโปรแกรมออกแบบนะคะ ในคอร์สนี้นะคะ ก็จะสอนสร้าง pattern ด้วยเรานำมาขึ้นหุ่น <coughs> ถึงแม้ว่าเจ้าของไซส์นะคะ จะ ขนาดใหญ่กว่าหุ่นก็เราก็ไม่ได้ทำ เท่าหุ่นนะเราแค่เอาขึ้นหุ่นเพื่อเก็บให้มันไม่อ้า ส่วนสัดส่วนเนี่ยเราก็คงไว้ซึ่งสัดส่วนเดิมของ ของลูกค้าคนนั้นๆนะคะ ใช้มือสร้างเนี่ยนะคะ ก่อน แล้วจึง เอามาเกรดไซส์ในคอมพิวเตอร์นะคะ โดยใช้โปรแกรม Illustrator ค่ะเนี่ย เกรดไซส์นะคะ เราขยายออก อันนี้ S M L เดี๋ยวจะขยายต่อเป็น เอ็กซ์ แอล สอนอะไรบ้างในคอร์สนี้ สอนอะไรบ้างในคอร์สนี้นะคะสอนตั้งแต่ใช้ ฝึกใช้งาน โปรแกรม เอ ไอ พื้นฐานเลยนะคะ คุณไม่ต้องมีโปรคุณไม่ต้องมีพื้นฐานในการใช้งานโปรแกรม เอ ไอ นะคะ เราสอนตั้งแต่พื้นฐาน จากนั้นก็สอนสร้าง pattern นะสอนเอาขึ้นหุ่นเก็บแบบนี้นะคะ เราจะได้ pattern ออกมาแบบเนียนๆ จากนั้นเราก็นำมา เอามาเอาเข้าเอาเข้ามายังคอมพิวเตอร์นะคะ ถ่ายรูปนะเข้ามา จากนั้นก็ทำการเกรดไซส์วาดเกรดไซส์นะคะ ในส่วนของการ การใช้เครื่องมือต่างๆนะคะสำหรับมือใหม่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ เพราะเราสอนแต่พื้นฐานนะคะจน สามารถปริ้นออกมานะมันจะให้ดูตอนปริ้น ตอนปริ้นตอนปริ้น ขนาดเท่าคนจริงนะคะ เออเออเป็นมีรูปภาพจะให้เพื่อนดู ตอนนั้นให้แม่มาถือให้ เนี่ยค่ะ นี่แม่ถืออยู่ เนี่ยค่ะอ่านี่คือโบชัวโค้ดคอร์สออนไลน์สอนวาดรูปด้วยนะคะสอนวาดรูป สอนวาดรูปในคอมค่ะ อันนี้คือ pattern ที่ปริ้นออกมาแล้วนะคะปริ้นออกมาแล้วแล้วลองเอามาแปะสกอตเทป อ่าเอามาแปะสกอตเทปดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันใช้ได้ไหมมันก็โอเคใช้ได้ อืมตอนแรกอะมันมาจากอันเนี้ย เดี๋ยว เนี่ยค่ะอืมเท่าคนจริงนะคะอันนี้เป็น มันถืออยู่ อันนี้ตอนเป็นไปเดินแบบ Miss Tourism บ้านเข้า โอเคค่ะเพื่อนๆถ้าใครสนใจเรียนนะคะ ทักแชทมาเลย คุณจะเอาไปทำหนังสือก็ได้นะคะโปรแกรม เอ ไอ เป็นโปรแกรมออกแบบ ต่อยอดได้เยอะค่ะโอเคแล้วเจอกันในคลาสนะคะ ขอบคุณค่ะ